สวัสดีครับเด็กๆครับสวัสดีเด็กป .4 ป .5 แล้วก็ป .6 นะครับเด็กครับสัปดาห์นี้ใกล้จะถึงสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับและงานชิ้นนี้จะเป็นงานชิ้นก่อนสุดท้ายครับถ้าเป็นหนังก็จะเป็นว่ากำลังจะเข้า สู่จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องแล้วแต่ชิ้นนี้ เป็นชิ้นนำเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเด็กครับวันนี้ครู มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากให้พวกเราลองฝึกทำดูครับเด็กครับเราเรียน2มิติ นะครับภาพ2มิติวันนี้ครูจะสอนทำภาพ3มิตินะครับ3มิติในที่นี้หมายถึงว่าทำรูปร่างเป็น3มิตินะครับโดยเพิ่มมิติที่3เข้าไปมิติที่3คืออะไรครับคือความลึกนะครับเราจะเพิ่มความลึกเข้าไปนะครับ เด็กดูนะครับถ้า2มิติก็คือสีชมพูนี้ พื้นที่ของ2มิติพอเราเพิ่มความลึกเข้าไป นะครับเพิ่มความเข้มของสีเข้าไปเป็นส่วนของเงากลายเป็น3มิตินะครับมิติที่1มิติที่2มิติที่3เพิ่มความลึกเข้าไปทีนี้หลักการหรือว่าวิธีการเพิ่มความลึกนะครับไม่ยากครับถ้าเราเข้าใจเรื่องแสงก่อนเราต้องเข้าใจเรื่องแสงก่อนว่าส่วนไหนจะโดนแสงส่วนไหนจะปะทะแสงเป็นส่วนแรกนะครับหลังจากนั้นนะครับส่วนที่ค่อยเบี่ยงออกไปจากแสงหรือที่ตรงข้ามกับแสงเลยก็จะเพิ่มความมืดไปนะครับ เพิ่มความมืดแบบนี้เราเขาเรียกว่า เราเหมือนเราแรงเงาเวลาเราวาดภาพแรงเงาจะมีแสงและเงานี่ก็เช่นกันครับแต่ว่ามันออกมาในรูปแบบของสีนะครับนี่ก็สีแดงอ่อน ตรงนี้ก็เป็นสีแดงเข้มนิดนึงตรงนี้เป็นสีแดงเข้มที่สุดนะครับเพราะนั้นวันนี้เรามาลองทำดูเด็กครับทำชื่อตัวเองหรือว่าทำตัวเลขแบบครูก็ได้ครับเป็นแค่ให้เด็กลองไม่ต้องกลัวผิดครับผิดถูกช่างมันนะครับทำออกมาแต่ว่าสำคัญ เด็กใช้สีโปสเตอร์นะครับแล้วก็ รอให้สีมันแห้งก่อนครั้งที่1จะลงสีที่2ก็ต้องรอให้สีแห้งก่อนให้สีครั้งที่1แห้งก่อนนะครับเทคนิคมีอยู่แค่นี้เราเรียนเรื่องผสมสีเข้มสีอ่อนมาแล้วเอามาใช้ในแบบนี้ได้เลยครับแล้วเวลาเราเขียนรูปเราทำรูปอื่นมันจะง่ายมากๆเลยโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเอาละครับเด็กๆครับเดี๋ยวเรามาดู <coughs> กันว่า เราจะทำ รูปร่าง3มิตินะครับวันนี้ ครูจะให้พวกเราได้ ลองทำ3มิติดูนะครับเป็นรูปทรงนะครับไม่ใช่รูปร่างถ้ารูปร่างมันจะเห็นแค่2มิติก็คือเห็นแต่ ด้าน แนวนอนกับแนวตั้งนะครับไม่เห็นด้านลึกพอมีด้านลึกเพิ่มเข้ามานะครับพอมีด้านลึก เพิ่มเข้ามามันก็กลายเป็น3มิตินะครับเด็กๆดูนะครับเดี๋ยวทำ2มิติก่อน ปึ๊บ ลองทำดูนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องถ้าเราจะระบายสีตัวอักษร หรือตัวเลขหรือตัวอะไรก็ได้นะครับที่ เราจะเพิ่มความเป็นมิติให้มันนะครับนี่คือเส้นสีดำนี่คือ2มิติ กูเพิ่มมิติที่3ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลงสี เห็นไหมครับเพิ่มความหนาหรือว่าความลึกของมัน มันก็จะกลายเป็น3มิติเด็กๆครับ วันนี้เราเรียนเรื่องการผสมสีอ่อนสีเข้มมาแล้ว นะครับเราจะมาลองดูนะครับ นี่ครับครูลงแรงเงาเบาๆให้ดูก่อน นะครับว่า2มิติพอเราใส่สีเข้มสีอ่อนลงไป มันก็จะกลายเป็น มิติเพิ่มขึ้นมาทันทีเลยนะครับมิติเพิ่มขึ้นมาทันทีเลย ความลึกมันก็จะเกิดขึ้นเห็นไหมครับ แค่เราเติมเงา หรือว่าเติมสีเข้ม ไปในมิติที่3เพิ่มสีเข้มไปในมิติที่3ทีนี้ รายละเอียดครูยังไม่พูดนะครับเราแค่เพิ่มสีเข้มลงไปในมิติที่3เหมือนเราแรงเงานะครับ มันต้องมี มิติที่1เอาสมมุติว่าครูให้มิติที่1เป็นฝั่งแสงก็คือแสงจะมาทางนี้ปะทะแสงก่อนนะครับมิติที่2มิติที่3ส่วนที่อยู่ตรงข้ามแสงจะมืดสุดอันนี้เด็กดูเห็นไหมครับ นะครับดูใกล้นิดนึงเห็นไหมครับ ทีนี้เราจะปรับขาวดำตรงนี้ให้เป็นสียังไง นะครับเราเริ่มต้นด้วยครูวันนี้ครูใช้สีเดียวนะครับเด็กๆงานเด็กๆเราทำสีอ่อนที่สุดก่อนครับ สีอ่อนที่สุดคือสีขาวตรงนี้ ครูใช้สีแดง ผสมสีขาวเยอะหน่อยนะครับ สีอ่อนสุดนะเด็กๆนะ ครับ ลงเลย ครูจะไม่เนียบเท่าไหร่นะเพราะว่าครูทำให้ดูสดๆ การใช้ผู้กันให้หางหรือว่าปลายของผู้กันเนี่ยไปแตะ นะครับไปแตะ จับผู้กันเหมือนดินสอครับจับเหมือนดินสอเลยแล้วก็ดูขอบของผู้กันไว้ขอบตรงนี้กับส่วนที่มันจะโดนเส้น นะครับเนี่ยดูปลายผู้กันไว้ นะครับไม่ยากครับ เพียงแต่เราไม่รู้เทคนิคมันแค่นั้นเองแต่คราวนี้รู้แล้วคงจะทำได้นะครับเอา ความแหลมของผู้กันเนี่ยไป เข้าหาเส้น นะครับ เห็นไหมครับนี่คือ เราลงสีในส่วนที่รูปเป็นรูปร่างก่อน ครูจะทำให้ดูเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันไหลซอฟเข้าหากันสักนิดนึงคงไม่เป็นไรนะครับต่อไปครูเพิ่มจากสีเดิมสีแสงเพิ่มสี เข้าไปเป็นมิติที่2นะครับ เด็กต้องรอแห้งก่อนนะอย่าทำแบบครูนะ ครับรอแห้งก่อนถ้าดูด้วยมิติที่2มิติที่2ตรงนี้หน่อยนึง ดูปลายพู่กันดีๆช่วงนี้แหละครับเด็กๆจะได้สมาธินะครับ เห็นไหมครับ จริงแล้วเราทำถ้าเราเอาแค่น้ำหนักแบบนี้หรือว่าความเข้มแบบนี้ก็อยู่ได้ละ เห็นไหมครับง่ายมากเลย พอเราเข้าใจกันว่าสีอ่อนสีเข้มแล้วเรามาใช้ให้ถูกวิธี นะครับให้ถูกตำแหน่งมันก็งานของเรามันก็จะดีขึ้นมาเองนะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับทำงานชิ้นนี้มาดูกัน เด็กจะเขียนตัวอักษรที่เป็นชื่อตัวเองสักตัวหนึ่งก็ได้ครูไม่ว่านะครับหรือจะเป็นตัวเลขแบบครูก็ได้หรือจะเป็นตัวเลขตัวอื่นก็ได้ นะครับถ้าเรา มั่นใจนะครับลองทำดู เห็นไหมครับ1 2 3นี่มันไหลเข้ามานะเพราะว่าของครูรีบครูไม่ได้รอแห้งแต่ว่าเด็กๆต้องรอแห้งก่อนนะครับมันสำคัญเรื่องนี้ น้ำกูเยอะไปเห็นไหมครับ โอเคไหม เดี๋ยวครูจะถ่ายรูปนี้ลงไปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับทำมา1ชิ้นก่อนจะเป็นชิ้น สอบสนุกกว่านี้อีกรอติดตาม นะครับรอติดตามได้เลยชิ้นสอบนี่เต็มแผ่นครับขอบอกเทคนิคทุกเทคนิคได้เจอกันแน่ในชิ้นสอบทำเรื่องนี้ก่อนนะครับครูไปแล้วครับสวัสดีครับ